ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาโต อายังปฐมภาโค มหาเถรัสสะปะปูนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปะโปนันโต ภิกขุจะสีลวันตาจะขหัตถาจะปะปุนันโต ภิกขุนันจะสีลวันตานันจะขหัตถานันจะยถาสุขังปริภุญชันโต
สาธุ
ขอนิมนต์พระคุณเจ้าและตัวแทนแม่ชีลงรับประเคนภัตตาหารครับ ขอเจริญพรคณะศรัทธา เจ้าภาพทุกๆท่านในประเคนภัตตาหารโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อนุโมทนาคณะเจ้าภาพศรัทธา ผู้ เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ ในเช้าวันนี้ทุกท่านทุกคนครับขอเราท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ และเช้านี้ขออนุโมทนา กับคณะ ผู้ทำบุญ โดยคุณแม่ชีอารีชื่นโกสุม ร่วมบุญทุกรายการ500 บาทคุณแม่ชีบางอ่อนหอมหิรัญและเพื่อนครูสมาธิรุ่นที่25ร่วมบุญทุกรายการ200 บาทคุณแม่ชีพิมพ์ใจสว่างโฉม ร่วมบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีเจริญเพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ร่วมบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีกัลยาด่านหิรัญยวัฒน์ ร่วมบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีหน่วยยานิสามีบุญญาร่วมบุญทุกรายการ100 บาท นางสาวปริชาตินางสาวปัทมวรรณมีบุญญาร่วมบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีอีท แม่ชีจงจิตบัวผันทำบุญทุกรายการ50 บาท คุณแม่ชีเฉลิมพรงามขจรวิวัฒน์และญาติธรรมทำบุญทุกรายการ189 บาท คุณแม่ชีพัสรันมีกุละและญาติธรรมทำบุญทุกรายการ109 บาทคุณนิพัฒน์พงโพงามคุณพัชราพรสังเกตกิจร่วมบุญทุกรายการ200 บาทคุณแม่ชีสุรางอมรสิทธิเจริญทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีนิชนันสัมพันธ์ทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีรัชยาชิมเรืองทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีนิพาวรไกวันทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณวิเชียรจันทาและครอบครัวคุณแม่ชีจันทีจันทา ขอถวายปัจจัยสร้างอุโบสถวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม500 บาทคุณแม่ชีพรทิพาจินดารัตน์ ทำบุญทุกรายการ100 บาทคุณแม่ชีอัญชลีด้วงแก้วทำบุญทุกรายการ100 บาท คุณแม่ชีรำพาพรชัยวิบูลย์พร้อมลูกหลาน ทำบุญทุกรายการ 1,500 บาท คุณมณีรัตน์ นิริตมนทำบุญพร้อมครอบครัว คุณแม่ชีปุณธิตาพุทธารามทำบุญทุกรายการ 1,000 บาท คุณแม่ชีปุษยาคุณแพ้ว ถวายขนมน้ำหวานน้ำเต้าหู้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถุงเท้าและปัจจัยเงินสด100 บาทแก่คณะ แม่ครัวและก็คณะพ่อครัวครับคุณแม่ชีบุญเพียรอยู่ตรงทำบุญซักผ้าทำความสะอาด100 บาทคุณแม่ชีระพีพัฒน์ชื่นสนธิกรทำบุญทุกรายการ200 บาทคุณแม่ชีเจริญเพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ ทำบุญซักผ้า100 บาทคุณแม่ชีสิรีสุรีศิรวุฒิซักผ้า100 บาทคุณแม่ชีบางออนอยู่คงร่วมบุญเป็นปัจจัยซักผ้า100 บาทคุณแม่ชีนวสรก้องกันทีโรธทำบุญชำระหนี้สงฆ์200 บาทและซักผ้าห่ม300 บาทคุณแม่ชีภูริดาชัยนาทวีรนนท์ร่วมบุญทุกรายการ100 บาท และ ร่วมบุญบูชากันเทศกันกุมารด้วยนะฉบับย่อจากครูบกอบขอถวายวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเป็นกันเทศ 6,300 บาทขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคนครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ตอนนี้ทางอีสานก็ <coughs> จัดงาน บุญมหาชาติ บุญมหาชาติวัดป่าสมเด็จก็จัดเหมือนกันจัดเล็กๆ บุญมหาชาติมินิได้ยินเสียงลอยลมไปทางกุฏิอยู่เมื่อวาน โอ้บูชากันเทศกันแวบๆแวบๆแล้วมีคำพูดว่าเมื่อไหร่ ผมจะเทศมหาชาติสักที นี่ชีเคยได้ยินหลวงพ่อเทศมหาชาติไหม <laughs> มันกินหมดข้าวหมดเจ็ดแซงกินแตงหมดกินแกงหมดเจ็ดหมอหมอและซี่หูนะครับ สภาพนั้นยังพอฟังได้นะครับ สภาพพระภาคกลางประเทศมหาชาติทำนองอีสานอย่างหลวงพ่อเนี่ยยังพอฟังได้อาตมานี่ฟังไม่ได้เลย ฉะนั้นอย่าคิดผิดเลยครับ <laughs> อย่าคิดผิดเลยเห็นแม่ชีเอาผ้าห่มมา รวมๆกันไว้เหมือนว่าจะฝากไปซักหรืออย่างไรหรือคืนแล้ว แม่ชีกล้าตัดสินใจอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ไปกินดีเสือมีดีหมีหนวดมังกรมาจากไหนถึงกล้าตัดสินใจคืนผ้าห่ม <laughs> ยังไม่แน่นะอากาศอย่างนี้ <coughs> ไม่แน่เหมือนกันบางวันอาจจะหนาวขึ้นมาเลยก็ได้ครับนั้นชีวิตคือการวางแผนอย่าเพิ่งประมาทนะแม่ชี ถ้าเผื่อว่ามีไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ครับเมื่อหมด จังหวะแล้วเมื่อกลับแล้วค่อยคืนก็ได้ ประกาศเหมือนกันถ้าผ้าห่มสีขาว ถ้าอยากจะนำกลับด้วยก็ขอตรงนี้เลยว่าอนุญาต สำหรับผ้าห่มสีขาวอนุญาตครับ ประกาศถึงดร.กัปปนาถนะครับอนุญาตแล้วหาสีขาวมาใหม่ปีหน้านะครับ หรือไม่ก็ต้องเป็นสีชมพูแล้วล่ะปีหน้าครับ คือผ้าห่มนี่เป็น ความกรุณาจากท่านดร.กัปปนาถคุณหญิงเมรดาบุญราศีจากครอบครัวอัยลาไคเน็ต ทำผ้าห่มมาถวายแม่ชีแล้วก็พระคุณเจ้าเป็นไทยธรรมเป็นไทยธรรมถวายพระคุณเจ้าในวันที่สวดลักขีด้วยแล้วก็เป็นผ้าห่มสีขาวทุกๆปีจะมีการปักตราวัดแต่ปีนี้ปักไม่ทัน ส่งข่าวกันด่วนแล้วก็โยมต้องเดินทางบ่อยๆดังนั้นอันนี้สำคัญ สำคัญเวลาหนาวนี่นะ ผ้าห่มนี่สำคัญที่สุดเหมือนเคยถามกันนั่นแหละจริงๆแล้วผ้าห่มอุ่นหรือเราอุ่น ผ้าห่มลำพังที่วางอยู่เองผ้าห่มจะไม่อุ่นเลยแล้วเราไปสัมผัสใหม่ๆก็หนาวด้วยนะเย็นด้วยนะ แต่พออยู่ไปนานๆความอุ่นจากร่างกายไปเจอผ้าห่มเย็นๆนั่นก็ทำให้เราอบอุ่นได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกันถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมะนั้นก็ยังเป็นธรรมะอยู่นั่นแหละ ก็ยังอยู่ในหนังสืออยู่ในคัมภีร์อยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละ แต่ถ้าเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติย่อมยังความอบอุ่นและปลอดภัยให้กับเราเช่นเดียวกันกับผ้าห่ม ผ้าห่มนี่เอาไปห่มใหม่ๆมันก็เย็นๆนะแต่พออยู่ได้ปรับตัวได้มันก็อบอุ่น การประพฤติปฏิบัติใหม่ๆไอ้นั่นก็ยากไอ้นี่ก็ยากเห็นอะไรก็เป็นเรื่องยากไปหมดเอ๊ะเพราะเราไม่คุ้นไม่ชินแต่พอเราคุ้นเราชินแล้ว มันกลับทำให้เราอบอุ่นได้ด้วยธรรมะธัมโมหะเวรคติธัมมจารีธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมนี่เองที่รักษาตัวตนบุคคลของผู้ประพฤติธรรมให้เจอความสุขสุขอย่างนี้เรียกว่าสุขที่ไม่อิงอาศัยวัตถุเพราะอยู่ด้วยธรรม เราสุข แล้วเรามากกว่านั้นนอกจากการประพฤติธรรมก็คือเราได้มีโอกาสค้นลงไปในหัวใจตัวเอง รู้จักและก็เข้าใจหัวใจของเรา เห็นแล้วว่าหัวใจดวงนี้ความสุขมันเกิดจากไหนความทุกข์มันเกิดจากไหนอารมณ์มันเกิดจากตำแหน่งที่ใด เราพยายามค้นลงไปค้นลงไปถ้าเราเจอต้นมันซะแล้ว ความสุขและความทุกข์ก็จะมีค่าเพียงสิ่งเท่ากัน มีค่าเท่ากันเพราะมันเกิดจากจุดเดียวกันที่เรารู้สึกว่ามันดีหรือรู้สึกว่ามันไม่ดีเพราะเราเอาตัวตนเราไปบวกไปประกอบเพิ่มกับสิ่งเหล่านั้นต่างหากฉะนั้น ขณะที่เรากำลัง ประพฤติปฏิบัติธรรมไปด้วยเราก็ค้นหาจุดเริ่มต้นของความคิดจุดเริ่มต้นของหัวใจของเราไปด้วยอย่างนี้ทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าร้อยทานไม่สู้มีศีลร้อยศีลไม่สู้บำเพ็ญสมาธิภาวนา เหตุผลเพราะทานนี่ยังไม่ได้นำมาซึ่งความพ้นทุกข์ศีลไม่ได้นำมาซึ่งความพ้นทุกข์แต่การอบรมใจนี่นำมาซึ่งความพ้นทุกข์พระเจ้าจึงเรียกว่า จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่สุขฝึกดีแล้วนำมาซึ่งความสุข เพราะเหตุผลว่าเราค้นลงไปจนเจอ แล้วเราไม่ยึดไม่เกาะไม่เกี่ยวกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น อารมณ์ไม่ใช่เราเราไม่ใช่อารมณ์ ในจีฟังสิ่งนี้ดีๆเนาะ อารมณ์ไม่ใช่เราเราไม่ใช่อารมณ์ เพราะเวลาที่มันโกรธจิตจริงๆมันไม่ได้โกรธด้วยเราไม่รู้มันก็เลยแสดงผลออกมา เวลาเราสุขจิตจริงๆตัวถีติภูตังไม่ได้สุขด้วยแต่เราเอาด้วยความไม่รู้เราก็ไปประกอบพร้อมกับมันแล้วเรารู้สึกสุขอย่างนั้นเรารู้สึกทุกข์อย่างนั้นมันก็เวียนอยู่อย่างนี้แหละ ฉะนั้นเรามาศึกษาตัวต้นของมันจริงๆลงไปลึกๆตัวไหนเป็นตัวต้นจิตตัวไหนเป็นตัวต้นลมตัวไหนเป็นตัวที่จิตไม่มีสุขและทุกข์มาประกอบพร้อมปนอยู่ข้างในนั่นน่ะ เราค้นลงไปให้เจอตัวถีติภูตังที่หลวงปู่มั่นท่านพูดถึง ถ้าลงไปจนถึงจุดนั้นได้สุขและทุกข์จะไม่สามารถมีอำนาจเหนือหัวใจพวกเราได้ครับลำดับถัดไปจะได้นำพาโอกาสคณะครูบาอาจารย์และก็นำพาแม่ชีคณะศรัทธาได้สวดอิติปิโสสวดลักขี สั่งสมบุญญาบารมีในส่วนของภาวนาใหม่เป็นลำดับสืบไปนะครับ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธา เทวมโนสา นังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันติ ทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจ ตังเว ทิตาโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกส
สังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตา ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอ สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสา นังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมป
ปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิท
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ
สัพเพ สัตตา
สัทธาโหนตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรม ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร จงส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่าน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภาวัตวันตารายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภาวัตวันตารายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภาวัตวันตารายโย สุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังคาโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตังอาเกโพเทปัสสนานังนักขินเยอนุตตเรอาเกธัมเมปัสสนานังวิราภุปัสสเมสุเข อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสามิงดานังทดตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอาคาสตาธเมธาวีอาคังธัมมาสมาหิโตเดวะพุโตมนุสวาอาคัปปโตปโมทติติภวตุสัพพมังคารังรักขันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะโตสัพพมังคารังรักขันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะโตสัพพมังคารังรักขันโตสัพพเทวตาสัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต ปฏิสังขโยนิโสบินทาปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามันทนายนาวิภูสนาย ยาวะเทวะหิมาสกายสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุคาหายาเอเตปุรานันจเวทานัง ปฏิหังคามินาวันจเวทานังนาอุปาทิสามิยาตาราจะเมภวิสติอานวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ยะถาสุขังปริพุนชถะภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่คณะพระคุณเจ้าแม่ชีผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้พิจารณาแล้ว ขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อม และยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สา ธุ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์กรศรัทธาทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์กรศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ